สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เป็นเดือนที่อิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ ถือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความรัก คนในครอบครัว ความมั่นคง ความสุขนะคะเป็นตำแหน่งไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีรวมถึงอาจจะมีคนเข้ามารัก คนเข้ามาเมตตา หรือเข้ามาให้การอุปถัมภ์กันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ในตำแหน่งนะคะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี น่าที่จะมีโอกาสหรือมีเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นใหม่ๆ ในตำแหน่งนี้ด้วย ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ต้องระมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะปัญหาความขัดแย้งด้านการทำงาน แต่ถือว่าจะเป็นปัญหาระยะสั้น ยังสามารถแก้ไขไปได้นะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ให้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกัน หรือการทะเลาะวิวาทกันในบ้าน รวมถึงบางคนอาจจะมีการต่อเติม มีการซ่อมแซมบ้าน อันนี้ถือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มีการปรับปรุงต่อเติมทำให้สวยงาม อันนี้ไม่ได้แย่อะไรนะคะ แต่ก็ให้ไประมัดระวังในส่วนที่เป็นต้นไม้อะต้องตัดตกแต่งให้สวยงาม หรือว่าอย่าให้บังในหน้าบ้านหรือบังตัวร้านมาก มันจะทำให้ในเรื่องของการเงินหรือทรัพย์นะคะ ไม่เข้ามาหรือไม่ไหลเข้ามาในตัวบ้านตัวร้านน่ะ ก็คือไปตกแต่งให้สวยหรือตกแต่งให้ต่ำลงนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าส่งผลดีนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือกันด้านการเงิน หรือยังเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของธุรกิจกันอยู่ และตำแหน่งของบริวารให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีการแตกแยกนะคะ ในเรื่องของบริวารนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องไปพูดคุยหรือปรับความสัมพันธ์กันนิดนึง และตำแหน่งของลูกหรือหลานให้ไปรอบคอบเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ลูกหรือหลานอาจจะมีปัญหาด้านความรักนะคะ หรือว่ามีเรื่องของความทุกข์นะ ซึ่งก็อาจจะต้องไปพูดคุยหรือให้กำลังใจกันในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจอยู่ อันนี้ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือยังมีคนเข้ามาแอบให้การช่วยเหลือนะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆ ยังเกิดโอกาสโดยเฉพาะคนผิวสองสี หรือคนผิวคล้ำนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจด้วย คนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็มีความกระตือรือร้นนะคะ ในเรื่องของการหาเงินมากๆ หรือกระตือรือร้นทะเยอทะยานที่จะนะคะ มีเรื่องของการสร้างฐานะให้เกิดความร่ำรวยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานธุรกิจการซื้อขายแลกเปลี่ยน การที่จะเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ที่จะเข้ามาเอื้อประโยชน์ หรือเข้ามา support หรือเข้ามาอุปถัมภ์กัน อันนี้มองว่าเป็นความรู้สึกที่มีความทะเยอทะยาน หรือมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการเงินหรือการสร้างฐานะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะแนะนำว่านะในเรื่องของโอกาสต่างๆที่เข้ามาแล้วไม่ควรผัดวันประกันพรุ่ง ควรที่จะวางแผนนะคะ แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะ ทำให้ถูกกฎเกณฑ์ แล้วก็ต้องรู้จักที่จะเน้นในเรื่องของการบริการนะคะ หรือว่าคนรักหรือคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวเนี่ยยังเป็นตัวแปรสำคัญนะ ที่จะเข้ามานะคะ ทำให้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือเรื่องของความสำเร็จต่างๆยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ การทำงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยมีอิทธิพลของไพ่การทำงานปรากฏขึ้นถึงสี่ใบเลยนะ งานเยอะมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าในเรื่องของสถานที่นะคะ แต่ถือว่าการทำงานยังเคลื่อนไหวเป็นทิศทางที่ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ถึงแม้ว่าจะมีความล่าช้าบ้าง หรือมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะ ให้ต้องแก้ไขบ้าง หรือต้องปรับปรุงบ้าง แต่ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินถือว่ารายได้การเงินนี้ยังเกิดโอกาสหรือส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการเงินช่วยเหลือเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าธุรกิจการงานยังทำให้เกิดกำไรนะ หรือยังมีเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่ แต่ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซม หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร หรือว่าลูกน้องอ่ะหรือว่าบุตรหลานน่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้าง แต่ถือว่ารายได้การเงินยังเข้ามาหมุนเวียนนะ และยังเข้ามาทำให้เกิดโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะคะ พบรักแท้เข้ามาพัวพันหรือเข้ามาให้ได้พัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาชีวิตรักกันมาก่อน โดยเฉพาะคู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนเจ้าชู้แหละ หรืออาจจะนอกใจบ้าง หรือมีปัญหาเรื่องของมือที่สาม มีปัญหารักสามเศร้ามาก่อนแล้ว ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่มีอิทธิพลของไพ่ความรักที่ดีเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะปรับกันได้ ยังเป็นความรักที่เป็นคู่แท้กันอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ก็ยังกลับเข้ามาให้โอกาสกัน และความสัมพันธ์นี้จะหวานชื่นมากกว่าที่ผ่านมาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ให้ระมัดระวังนะอาการ ปวดกระดูกไขสันหลังนะ แล้วก็บางคนนี่มีปัญหาโรคเก่าๆ โรคซึมเศร้าอ่ะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะคะ แล้วก็นะคะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อนะในตำแหน่งบริเวณช่วงล่างนะ ก็คือคุณสุภาพสตรีมดลูกช่วงล่าง คุณสุภาพบุรุษนี้ก็คืออวัยวะสืบพันธุ์ ซึ่งต้องไปดูแลนะคะ ก็ไปควบคุมเรื่องของอาหารการกินนั่นแหละนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึงนะ จะทำให้สุขภาพร่างกายก็ยังดูว่าไม่ได้แย่อะไรนะคะ แล้วก็นะคะไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเราเองนะคะ ที่ต้องไปดูแลใส่ใจผู้ใหญ่ใกล้ชิดด้วยนะ เรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องด้วยก็ไปเตือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานนะคะ เป็นเดือนที่ต้องกระตือรือร้นให้มากๆ ต้องขยันให้เยอะๆนะ ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะ ต้องกล้าที่จะเข้าหาลูกค้ามากๆ จะทำให้เกิดโอกาสหรือเกิดความสำเร็จ ยังเป็นเดือนที่ยังเหนื่อยกับเรื่องของงานอยู่ แต่ถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปว่าคุณสุภาพสตรีนี่รายได้การเงินค่อนข้างดีคุณสุภาพบุรุษเนี่ยดวงนาลีอุปถัมภ์หรือว่าในเรื่องของปัญหาการเงินยังสามารถแก้ไขไปได้ หรือยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปว่าคนโสดมีโอกาสพบรักค่ะนะคะ เป็นความรักที่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนน่ะแล้วค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี คู่ไหนที่มีความรู้สึกว่าจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม เป็นไพ่ที่จะกลับมาคืนดีกันได้ แล้วก็เป็นความรักที่ดีด้วยนะ บางคู่นี้มีเรื่องของงานมงคลสมรสนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ไพ่ยิปซีสรุปว่าปัญหาไม่น่ามาก ถึงแม้ว่าจะมีสุขภาพร่างกายอะไรก็จะฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็จะกลับมาแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี ถ้าทำงานด้านการเงินการบัญชีนี่ถือว่าจะมีโอกาสก้าวหน้านะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คนที่ไม่ได้ทำงานหรือทำอาชีพด้านนี้ก็ถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นะ ดีมากๆนะคะ เป็นรายได้ที่สามารถที่จะมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนในการเงินที่สูงมากขึ้นน่ะ หรือได้รับการเงินช่วยเหลือนะ หรือการเงินก็ยังเกิดสภาพคล่องส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะ คู่ครองคนรักยังเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอยู่ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการทำงาน หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอ่ะ อันนี้ต้องรอบคอบอาจจะมีปัญหาติดขัดไม่ราบรื่น หรือว่ายังไม่ลงตัวนะคะ อันนี้ก็ให้ไปปรับ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ต้องควบคุมนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดยังไม่โดดเด่น คนที่เข้ามาเป็นการคบซ้อนค่ะแล้วก็อาจจะมีปัญหารักสามเศร้า ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่นะ โดยเฉพาะเรื่องของมือที่สาม คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมีความก้าวหน้า การร่วมงานกัน สองถึงสาม คนขึ้นไปจะเกิดขึ้นหรือการขยับขยายธุรกิจการงาน ก็ส่งผลในด้านดีค่ะ การเงินรายได้ยังมาจากงานอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดยังไม่โดดเด่น แล้วก็ต้องระมัดระวังจะไปรักคนที่มีเจ้าของด้วยต้องตรวจสอบ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ต้องปรับกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะคะ การทำงานอาจจะเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง โดยเฉพาะธุรกิจนะคะ ที่เกิดขึ้นอาจจะต้องหาช่องทางเพิ่ม ก็คือช่องทางทางด้านสื่อออนไลน์ หรือบางคนเนี่ยในเรื่องของธุรกิจทำออนไลน์อยู่แล้วแหละ แต่ก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ถือว่ายังสามารถสู้เขาได้นะ หรือยังเกิดโอกาสอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังนะคะ ค่าใช้จ่ายยังเยอะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ว่ายังไม่ใช่ความรักที่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นเดือนแห่งความแข็งแกร่งเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นหรือนะคะดวงชะตาอาจจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน หรือเข้ามาดูแลเข้ามาควบคุมเข้ามาสอนงาน แต่ถือว่าเกิดโอกาสที่ดีนะคะ จะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังถือว่าเกิดโอกาส หรือว่ายังสามารถแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุย แต่เป็นความรักต่างวัยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น ฉะนั้นค่อยๆพัฒนากันไปก่อนน่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะ ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปี การทำงานถือว่าส่งผลในด้านดี ผลงานนะคะได้รับการตอบรับ อาจจะมีข่าวดีหรือมีความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี้รายได้ดีนะคะ มีสภาพคล่องนะคะ หรืออาจจะมีข่าวดีด้านการเงินบางส่วนเกิดขึ้นด้วย ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักที่ดีนะ พบรักแท้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์รักที่ดีมากๆค่ะ บางคู่อาจจะมีการแบบแต่งงานกัน มีการจดทะเบียนสมรสนะคะ หรือมีข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีนะคะ ดวงเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการทำงานหรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการประมูลงานเนี่ย อาจจะต้องเข้าหาเยอะๆหน่อยนะคะ อาจจะมีธุรกิจเสริมนะคะ ซึ่งยังส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังมาจากงานอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ ยังเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่เปิดเผย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องปรับความสัมพันธ์กันนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี ดวงชะตาถือว่าโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินนะคะหรือว่าเรื่องของการลงทุนต่างๆ ธุรกิจกับคนต่างถิ่นต่างชาติ ธุรกิจขายตรง ธุรกิจที่ออกเทาๆหน่อยนะ หรือว่าธุรกิจอาหารการกินเครื่องดื่ม ธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานเบื้องหลัง เป็นนักลงทุนต่างๆอ่ะ ในเรื่องของการซื้อหุ้น ซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำแบบนี้ อันนี้มองว่าเกิดโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินที่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ แต่ว่า ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์ล่ะ อันนี้ยังต้องไประมัดระวัง แล้วก็ต้องรอบคอบเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักมันเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของธุรกิจเรื่องของผลประโยชน์ อันนี้มองว่าต้องไปปรับความสัมพันธ์กัน แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่สามคนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปี การทำงานยังถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขบ้าง หรือเกิดความล่าช้าบ้างนะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้าง อันนี้ให้ไป แก้ไขตรงส่วนนั้นยังถือว่างานยังดีอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังมาจากงานนะ แต่ยังมีค่าใช้จ่ายจุกจิก ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันน่ะ จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจหรือคู่ครองคนรักรับปากอะไรไว้และไม่ทำตามคำพูดนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปี ดวงชะตาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานหรือมีการแข่งขันค่อนข้างมาก ถือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเพิ่มช่องทางในเรื่องของสื่อออนไลน์เข้ามานะ จะทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้น ระมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายมากอยู่นะ ยังต้องควบคุม ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดยังไม่โดดเด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะ ต้องปราบกันคนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปี ดวงชะตาถือว่าเกิดโอกาสในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของบุตรหลานบริวารนะ เข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ ถือว่าจะเกิดโอกาสในเรื่องของการงาน แต่ทีนี้อาจจะเหนื่อยบ้าง ก็คืออาจจะมีความรับผิดชอบที่ต้องดูแลเด็กฝึกงานต่างๆ แต่ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานหรือธุรกิจอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดพบรักต่างวัยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปี ถือว่าดวงดีทั้งเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีข่าวดีมีความสำเร็จนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปี ดวงชะตายังต้องทำงานอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความขยันหรือเรื่องของการสร้างผลงานต่างๆ ยังต้องเกิดขึ้น อาจจะต้องเข้าหาลูกค้าให้มากๆ แล้วก็ต้องเข้าไปประมูลงานต่างๆนะคะ หรือว่าเดินเรื่องเอกสารต่างๆ ให้เรียบร้อยด้วย บางคนนี่อาจจะมีเรื่องของการทำงานเสริมนะ หรือแอบรับงานนะคะ ก็ถือว่ามันจะเป็นช่องทางใหม่ๆเข้ามา แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารหรือเงื่อนไขนะที่เข้ามาด้วยต้องตรวจสอบให้ดี แต่ถือว่างานยังดีค่ะการเงินนี่ก็คือรายได้ยังมาจากงานอยู่นะคะ แต่เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการหารายได้เสริม ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องปรับกันนะ คู่ครองคนรักอาจจะทำงานมากนะคะ หรือตัวเราเองเนี่ยอาจจะทำงานเยอะ และไม่มีเวลาใกล้กันนะคะ คู่ครองคนรักอาจจะแอบไปพูดคุยกับคนอื่นนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวัง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงหกสิบ ปีดวงชะตานี่ดีมากๆ ทั้งเรื่องของการทำงานจะเติบโตจะก้าวหน้านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะ มีสภาพคล่องมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของธุรกิจหรือผลประโยชน์นะ ฉะนั้นนะคะก็ต้องไปปรับกันแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของมือที่สาม เพราะคู่ครองเราอาจจะเจ้าชู้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะคะ ถือว่าดวงการทำงานยังโดดเด่นนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาจุกจิกกวนใจหรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน อาจจะทำงานไม่เรียบร้อยอ่ะ หรือว่าต้องแก้ไขนะคะ ทำให้ต้องไปจี้หรือไปบ่นบ้างนะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ รายได้ยังมาจากงานอยู่ แต่ก็จะมีเรื่องของการเงินนะคะ ที่ยังไม่ได้ดั่งใจอ่ะ หรือว่ายังมีค่าใช้จ่ายเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักต้องปรับกัน ในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปีดวงชะตาถือว่านะคะไม่ได้เคลื่อนไหวเรื่องของการทำงานที่มันหวือหวาอะไรแต่รู้สึกสบายใจนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดในเรื่องของความมั่นคงประหยัดมัธยัสถ์ทุกเรื่องนะคะอันนี้มองว่าดวงชะตานี้ถือว่าราบรื่นนะคะทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะคะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วยจะทำให้ดวงชะตาในเรื่องของการเงินเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนะคะให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนที่มาติดต่องานน่ะ อาจจะเป็นตัวกลางตัวแทนหรือว่าคนที่เป็นนายหน้านี้ให้รอบคอบจะมีปัญหาโดยเฉพาะการทำงานติดขัดไม่ราบรื่นมีปัญหาเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะหรือมีการผิดสัญญานะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางด้วยเรื่องของการขนส่งด้วยอาจจะเป็นเดือนที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งก็ยังต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดการเงินก็มีค่าใช้จ่ายเยอะการเงินที่เราคาดหวังไว้จะไม่ได้นะส่วนในเรื่องของความรักจะมีปัญหาการนี้ต้องปรับกันด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเดินทางต้องรอบคอบรวมถึงเดือนนี้อาจจะได้ยินข่าวคนเจ็บคนป่วยนะคะหรือว่ามีเรื่องของการเดินทางนะคะไปงานอวมงคลนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปีเป็นเดือนแห่งความราบรื่นเลยนะเป็นเดือนที่จะมีการเริ่มต้นหรือมีเรื่องของความสุขความสดใสเข้ามาทุกๆเรื่องคนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีนะถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนที่อายุน้อยกว่าจะนำข่าวดีหรือนำโชคการเงินมาให้คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปียังถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นแต่อาจจะเหนื่อยบ้างในเรื่องของความรับผิดชอบนะโดยเฉพาะบางคนไม่ได้ทำงานแล้วล่ะแต่ว่ายังทำงานบ้านอยู่ยังทำสวนอยู่นะคะนี่ก็ให้อย่าไปทำงานเยอะนะคะไม่งั้นมันจะมีปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นนะแต่เป็นเดือนที่ต้องไปตรวจสุขภาพหรือต้องไปให้คุณหมอนะคะดูแลนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยแต่ถือว่าจะเจอคุณหมอที่เก่งนะเข้ามาให้คำแนะนำหรือเข้ามาให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะก็เป็นเดือนที่ยังราบรื่นนะคะหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ยังมีคนที่เก่งเข้ามาให้การช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะคนรักคนในครอบครัวแหละหรือคนใกล้ชิดยังเข้ามาสร้างความสุขความสดใสให้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะถือว่าเดือนนี้การทำงานค่อนข้างเคลื่อนไหวเยอะ นะคะแล้วก็เป็นเดือนที่ต้องการจะหาเงินมากๆนะต้องการจะรวยด้วยนะก็ส่วนนี้แหละเข้ามากระตุ้นนะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ